อันนี้ทำเป็นแบบมีชีวิตขึ้นมาเลย เหมือนมีชีวิตเลย คนดัดแปลงนี่โอ้โห ฝีมือจริง โอ้ คนคิดออกแบบ โอ้โห ราวกับ หุ่นยนต์เลย เครื่องจักร มีสองฝั่งเลย ข้างหลังมีไง พอมีอีก โอ้โห สีสันนี่ก็ เยี่ยมจริงๆสีสัน โอ้ ทำคอมพิวเตอร์ อันนี้มีลมแรงออกมาเลยนะเนี่ย ลมแรงๆออกมา โอ้โห ระบายความร้อนได้ดีมากเลย แสดงว่ามันดูดดูดจาก ด้านหน้ามาออกข้างหลัง ดูดออกมาแบบ คนไทยนี่ความคิดนี่โหนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย คิดออกมาเป็นเป็นเป็นของเล่นไปเลยแต่ใช้งานแบบ <laughs> เป็นหุ่นยนต์ เก่ง ฝีมือ อันนี้หน้าตรงเลยนะ หน้าตรงนี่มอง เรียกว่าเป็น เป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเป็นของเล่นตัวหนึ่งเลย ถ้าเป็นเด็กๆคงชอบแน่ เราข้ามไปประเทศจีน อันนี้จากญี่ปุ่นใช่ไหม ข้ามไปประเทศจีนแล้ว หมายถึงประเทศจีนได้ใช่ป่ะ เหมือนซามูไรเลย เหมือนซามูไร โอ้โหนะเมื่อกี้เห็นเฮ่งเจียป่ะนี่เฮ่งเจียนี่ ซุนหงอคงอ่ะ
จริงว่า
โอ้โหนี่ ฝีมือจริงๆนะเนี่ย ความคิดนี่คือ ระดับโลก ที่ไปประกวดได้ พัดลมอันนี้เข้าน่าจะน่าจะอันนี้ดูดเข้าข้างหลังดูดออก โอ้โหศิลปะ มีไฟข้างในด้วย มีชีวิตตุ๊บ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  เฮ่งเจีย โอ้ข้างในนี่มี มีลวดลายมังกรเป็นที่เสามี ข้างในเป็น มังกรอยู่ข้างใน มันปีศาจนะนะ <laughs> มีเขี้ยวเลย มองมันเหมือนคล้ายๆนักรบนะเนี่ย เหมือนคล้ายๆนักรบเสื้อเกราะ เสื้อเกราะเขาเรียกว่ากันเน เวลาออกรบไง มีดฟันไม่เข้าของโบราณ <laughs> ความคิดนี่ฝีมือนี่ระดับ มีระดับ โอ้ดัดแปลงมาจน กลายเป็นมีชีวิตขึ้นมา มีกระบี่ด้วย มีด อันนี้เขาเรียกว่า ด้านหลังมัน อันนี้ก็มีลมออกเหมือนกันนะที่บอกอะเมื่อกี้ดูดดูดข้างหน้าลมลม ลมดูดออกมาข้างหลัง ดูดออกมา มีลมออกก็คือระบายความร้อนที่ดูดเมื่อกี้พัดลมสามตัว เย็นออกมาเลย แนวคล้ายๆซัมบูไร <laughs> โอ้โห คิดได้ขนาดนี้ก็ ฝีมือเยี่ยมนะ
ไม่ไปนู่นไปก่อน ไม่เรียกไป